โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถี เป็นโครงการหนึ่งที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเกือบ 10,000 ล้านบาท ในปีงบประมาณ 2561 ให้ทุกจังหวัด เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั่วประเทศ โดยกรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ทั้งนี้กิจกรรมในโครงการสามารถสร้างผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งผู้ร่วมโครงการและประชาชนทั่วไปในชุมชนมีช่องทางสร้างอาชีพและรายได้จากการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในชุมชนได้ จังหวัดนครปฐมมีชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีดังต่อไปนี้ บ้านสะแกราย ชุมชนแห่งนี้เป็นชนเผ่าไทยทรงดำหรือลาวโซ่ง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำ ศูนย์น้ำพริกแม่ทองสร้อย วัดสะแกราย ศูนย์ทอผ้าไทยทรงดำ ศูนย์สาธิตการตลาด สินค้าชุมชน กล้วยตาก ปลาดุกแดดเดียว บ้านดอนทราย เป็นชุมชนเก่าแก่มีอายุกว่า 200 ปี กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว สวนสมุนไพรดอนทราย วัดใหม่ดอนทราย สินค้าชุมชน ปลาร้า ปลาจ่อม ชุดไทยดำ บ้านสวนป่าน กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ไหว้พระวัดดางปลาหมอ ชมสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ ชมฟาร์มโคนม สินค้าชุมชน กล้วยตาก ปลาส้ม น้ำพริกแม่สุดใจ บ้านดอนชะแลบ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว นั่งรถสามล้อพ่วงชมบรรยากาศรอบชุมชน แวะชมบ่อกุ้ง กลุ่มแม่บ้านแปรรูป สินค้าชุมชน เสื่อกก ปลาแดดเดียว จักสาน กุ้งกระบอก บ้านหนองเทียม เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีประชากรส่วนใหญ่สืบเชื้อสายไทยโซ่งหรือไทยทรงดำ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ชมแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ วิถีชีวิตของชาวบ้านและอาหารพื้นบ้าน สินค้าชุมชน ผ้าลายแตงโม หมอน มูลไส้เดือน ผลไม้แช่อิ่ม บ้านยางพัฒนา กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ปั่นจักรยานและนั่งเรือชมทิวทัศน์สองข้างทาง และปิดท้ายด้วยการชิมช็อปผลผลิตทางด้านการเกษตรตลาดริมคลอง สินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์จากฟักข้าว สบู่ฟักข้าว บ้านหัวอ่าว กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ชมศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าว ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ การทำปุ๋ยไส้เดือน ชมสวนฝรั่งกิมจู สินค้าชุมชน ปุ๋ยชีวภาพ มะพร้าวน้ำหอม บ้านเกาะลัดอีแท่น กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว มีรถรางบริการชมธรรมชาติรอบชุมชน ชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านคลองผีเสื้อ วัดไร่ขิง สินค้าชุมชน น้ำพริก กล้วยกรอบ บ้านใต้วัด กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว วัดเดชานุสรณ์ ตลาดสุขใจ นั่งรถรางเที่ยวชมธรรมชาติ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย เชิงเกษตรอินทรีย์ พายเรือชมวิถีชุมชนชาวบ้าน สินค้าชุมชน พวงมาลัยดอกกล้วยไม้สด ไข่เค็ม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ บ้านโรงหวด กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ศูนย์เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผา พิพิธภัณฑ์รถโบราณ สวนไม้ดอกไม้ประดับ ศาลเจ้าโรงหวด พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง สินค้าชุมชน เครื่องปั้นดินเผา น้ำพริก บ้านท่านา กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ชมตลาดท่านาเป็นเรือนไม้เก่าริมคลอง สินค้าชุมชนข้าวหอมมะลินครชัยศรี บ้านอ่าววัดใหม่ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว เยือนตำนานหลวงพ่อสมหวัง เยี่ยมชมวัดกลางบางพระ แวะตลาดร้อยล้าน อาหารร้อยเมนู สินค้าชุมชนน้ำตาลสด บ้านสุขเกษม กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว วัดเกษมสุริยำนาถ ชมวิถีชีวิตของชุมชน การทำเกษตรพอเพียงแบบผสมผสาน เยี่ยมชมกลุ่มหัตถกรรมจักสาน สินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ ผ้าซิ่นไหม และผลิตภัณฑ์จักสานจากผักตบชวา บ้านเกาะแรด กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โชว์ความโดดเด่นของการแต่งกายวัฒนธรรมไทยทรงดำ เยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าพื้นเมือง การทำบุญแปลงฝัน เที่ยวชมธรรมชาติในหมู่บ้านด้วยรถอีแตน สินค้าชุมชน เสื้อผ้า ผ้าพื้นเมือง ข้าวซ้อมมือ ทองม้วน กล้วยฉาบ บ้านไผ่หูช้าง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ชมแหล่งเรียนรู้ทางด้านการทอผ้า ไหว้พระวัดไผ่หูช้าง เที่ยวชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านไผ่หูช้าง สินค้าชุมชน ผ้าทอมือ ผ้าไหมผืน ผ้ามัดหมี่ บ้านดอนลวกเล็ก กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว สักการะบูชาวิหารสามพี่น้องอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดอนลวก ชมฐานเรียนรู้การเกษตรปลอดสารพิษ ชมวิถีชีวิตของชุมชน สินค้าชุมชน ผักปลอดสารพิษ บ้านทุ่งผักกูด เป็นชุมชนลาวข้างอาชีพทำนา กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว วัดทุ่งผักกูด พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชาติพันธุ์ลาวข้าง สินค้าชุมชน ขนมคุกกี้เนยสด ขนมเค้กฝอยทอง ขนมกะหรี่ปั๊บ บ้านศาลาดิน เป็น1 ใน 7ของศาลาที่ถูกสร้างขึ้นหลังจากการขุดคลองมหาสวัสดิ์ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ล่องเรือชมสวนเลียบคลองมหาสวัสดิ์ ซึ่งประกอบด้วย 5 สถานที่ นาบัวลุงแจ่ม ข้าวตังบ้านศาลาดิน บ้านฟักข้าวคณิษฐา ฟาร์มขาวแซม สวนผลไม้อินทรีย์ของลุงบุญเลิศ สินค้าชุมชน ข้าวตังน้ำฟักข้าว กระเป๋าผ้าลายช้าง บ้านวัดสุวรรณ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีรถอีแตนบริการ ล่องเรือชมวิถีชีวิตของชุมชน ไหว้พระวัดสุวรรณ สินค้าชุมชน ข้าวตังเมี่ยงคำดอกบัวหลวง บ้านคลองโยง เป็นพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่อยู่ติดกับคลองโยง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง การทำนา สินค้าชุมชน พริกตาแดงกะปิ งานประติมากรรมทองเหลือง บ้านลำเหย เป็นพื้นที่ราบลุ่ม ชาวบ้านอาชีพหลักทำนาทำสวน กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว สักการะขอพรพระที่วัดลำเหย และลอดท้องช้างเสริมสิริมงคล สินค้าชุมชนเตาอั้งโล่